สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เล่นไหมคะเนี่ย
แล้วแต่เล่นไหมล่ะ
อ๋อเล่นก็ได้ค่ะ
วันจะสุ่มเลขห้องเมื่อกี้ กำลัง
อ๋อ
จำเลขอยู่เลย ไปคู่หรือไปอ่ะ
ยังไงก็ได้ค่ะ
อันนี้ ก็ได้ สองคนนะ
ยังไงก็ได้ ตายก่อนอย่าเพิ่งว่ากันนะคะ
แม่เธอต้องแบกเราแล้ว
อันนี้เพิ่งเข้ามาเล่นเลยอะแบบ วันนี้วันแรกเลย
จริงปะ
จากหลายเดือนนู่น
คนแรกแปลว่าเคยเล่นเลยดิ
เคยแต่ว่าแบบพักช่วงไปนานเลย
เหรอมันก็ต้องโหดเหมือนเดิมแหละ
ลืมหมดแล้ว
ดูมา โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไป
โอเค
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อยากเรียกอะไร
เรียกที่รักได้ปะ
ไม่ได้
โอ้โหทำไมไม่ได้โอ้จบแล้วถ้าเรียกไม่ได้แปลว่ามีแฟนแล้วดิใช่ปะ
ให้
เฮ้ย
เออเรียกเธอก็ได้เรียกเธอก็ได้
เรียกว่าอะไร เรียกเธอก็ได้ ได้เธออายุเท่าไหร่เผื่อเป็นพี่ผมไง
อ่ะไม่บอกก่อน
ให้ทายดีกว่า
20
เฮ้ยก็เกินไป20เลยเหรอ
อ่ะ19
เฮ้ย10 15ครับ
จริงอะ
เฮ้ยทำไมครับ
ไม่นึกว่าแบบเสียงผู้ใหญ่มั้ง
เสียงผู้ใหญ่อย่างอื่นเขาใหญ่นะครับ
โอ้ย
หมายถึงตัว
หืนกามนะเนี่ย
ไม่ยังไม่ว่าอะไรเลยโอ้โห เราลุนนะเนี่ย
ไม่ก็ยิงคำถามแปลกๆอ่ะ
อ๋อ แล้วเธออะไรเท่าไหร่
16 17นี่แหละ
เหรอ มันใกล้เคียงเป็นพี่ผม
อืม อืม
เรียกพี่ได้แล้วกัน
เรียกปกติก็ได้
อายุมากกว่าก็ต้องเรียกพี่ดิ
ไม่เอา
ไม่เอาทำไมไม่เอา อ๋อ
มันแปลก
แปลกเสียงใหญ่เหรอ
ๆก็แบบดูโตๆมั้ง
มีตัวโต
นึกว่าแบบ19 20
19 20เออจริงๆเราอายุ17ครับ
อ๋อเฮ้ยเท่ากันเลยนี่
ใช่ เท่ากันเลยโอ้โหเพื่อนกันเลย
เอ้ย ดีจังเข้ามาเออคนเออนี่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 
ไหนไหนไหน
เออเราชื่ออะไรอ่ะ
นี่ไงชื่อบอสนี่ไง
บอสจ๋า
ใช่ ต้องเรียกแบบนี้นะอย่างนั้นบอสจะเขียนไม่ถูกเอ้าชื่อเราบอสจ๋าฮัลโหล
ไม่เอา จริงเหรอ
ใช่
มีบอสจ๋าด้วยเหรอมีแบบจ๋าด้วยเหรอ
ใช่ ปกติมันมีบอสเยอะแล้วไงไม่ชอบแบบชื่อเหมือนคนอื่นเนี่ยต้องแบบอะไรเพิ่มเติมนิดนึง
ไม่เชื่อ
เราเติมเองแหละ
บอสจ๋า
เออแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ โอ้โห
ความลับ
ความลับอะไร มันต้องปิดบังกันดิ ต้องทำความรู้จัก
เป็นสปายสายสืบต้องปิดบังตัวตนคิดว่า
เนาะ <laughs> โอเคแล้วกัน ถ้าเราแบกเธอที่หนึ่งได้อะต้องบอกชื่อเปล่า
เออเอาดิ
เออ เออไม่กลัวคนเหรอเป็นคนเดียวอะ
โหพี่มันแข็งแกร่งไอ้น้อง
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยคนอะ
ไหน
คนแบบคน
โอ้โหเรียบร้อย
<laughs> เฮ้ยอย่ายิง
บอกแล้วอย่าไปไกลไง เดี๋ยวเราชุบได้
สู้ๆนะมีอะไรให้
นะ ต้องอยู่ไปด้วยกัน
เฮ้ยชุดเซ็กซี่จัง
เซ็กซี่ตรงไหน โอ้โห เขาเรียกอัศวินนะครับเนี่ย
อ๋อเอ้าก็มันเซ็กซี่อ่ะ
ใช่ เซ็กซี่ตรงไหนมันเป็นชุดเกราะดูซิกแพคฮัลโหล
อ๋อ เห็นมันเป็นกระโปรงไง
ลูกบอก
เฮ้ยสายแบ๊วนะเนี่ย
ใช่ มันต้องรอก่อน
อะไรอ่ะ
มันชุบได้อันเนี้ย
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าว แล้วเกมจบตอนไหนเนี่ยถ้าชุบได้
ไม่รู้
โอ้ ชุบได้จริงด้วย
มันจะหายไปเองอะที่ชุบ
พี่มาแล้วไอ้น้องรอพี่แป๊บนึง
เออมันก็ตายไปตายอีก
อย่าเพิ่งว่ากันสิ
ไม่เป็นไรเราแบกเอง
เออ เดี๋ยวนะของก็หายหมดเลยสิโถเอ้ยอุตส่าห์เก็บตั้งเยอะ
เธอเป็นตัวล่อเลยเดี๋ยวเราอะ
โอเค ไหนอะ
นี่มันเก็บไอ้ดอกตรงเนี้ย
เฮ้ยอู้ ว้า
โอ้โหเรียบร้อย
เก่งจัง
คนละตัวอยู่
โอ้โอ้แป๊บนึงนะแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาแป๊บ
โอเคโอเคโอเค ได้ มีคนมา โอ้โหมาเอ้ยตาย เฮ้ยเอาเรื่อง ซ้ำแล้วก็ไปเก็บเหรียญที่เราอ่ะเรามีเหรียญ พันยาก่อนก็ได้ ลากอย แกมือเล่นต่อเปล่าหรือยังไง
เอาดี
เออ เอาจริงแหละ เมื่อกี้วอร์มก่อน
อ๋อ เธอก็พูดเสียงดังเลย
อะไรนะ
เธอก็เสียงดัง
ไม่ได้ยิน อะไรพูดอะไร
ไม่หมายถึงว่า ก็พูดดังๆเลยเดี๋ยวเราจะพูดเบาๆเออ
อ๋อ กลัวใครได้ยิน
แม่มา
<laughs> แม่มา
เอ้ยอย่าขำดิ
เฮ้ยขอโทษ เดี๋ยวแม่รู้ เราต้องเงียบ
เดี๋ยวแม่ดู เราคุยกับใครเดี๋ยวโดนดุ
ๆเหรอ
เออ อย่าขำ
เออคุยกับเพื่อนแล้วเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แต่เป็นผู้ชายไงไม่เอาไม่ดี
ไม่ใส่หูฟังเหรอ
ใช่แล้ว
เออไม่ได้ยินหรอก
กลัวโดนดุอะ
กลัวโดน โอเค เอาเราจะเสียงบอทำไมวะเนี่ย ลืมบทก็บอกว่าคุยกับเพื่อนมีโดนด่าทำไม
ไม่เอา
เนี่ย
เดี๋ยวแม่ถามว่าแบบ ใครอีกคุยกับใครนะ
คือว่าคุยเยอะอะดิหรือว่าโดนดุมารอบหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แค่ไม่อยากให้แม่กังวลเฉย
อ๋อ โอเคโอเคเราจะเงียบ
ๆจะเงียบทำไมอะ
ๆเออว่ะ
เรานี่ไม่มีแฟนใช่ไหมกลัวแบบว่ากลัวมีปัญหาอะเคยมีแบบ อันนี้คือไม่รู้ว่าแบบมีแฟนไงแล้วแบบมาคุยด้วยอะไรเงี้ยแบบคุยกับเพื่อนนะแต่ว่า แฟนที่เป็นผู้หญิงอะเข้าใจผิด โดนด่าไปอีก
อ๋อ
ก็เลยไม่ชอบเลยแบบเนี้ยมันแบบ โอ๊ยน่ากลัว
โอ้ยน่ากลัว <laughs> น่ากลัวอะไรวะ
เอ้า ก็โดนด่าก็น่ากลัวไง
อ๋อ เราไม่มีปลอดภัย
เออดีแล้ว
แต่เกิดมายังไม่มีเลย
เดี๋ยวก็มีนะ
ไม่ชอบไม่ชอบ เราชอบผู้ชายเลย
จริงปะเนี่ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก อ่าฮะ
อ๋อ
ไม่ว่าเธอเคยมีแฟนนะดิ ตอนนี้มีแฟนใช่ไหม
ไม่เคย
เออมีพิรุธนะเราอะ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ
ทำไม น่ารักกันดีใช่ไหม
มี เออ มีคนยิง
อุ้ยนี่
เดือดเลยเดือดเลยจังหวะนี้ เราไปแอบแซบกับมันดีกว่า
โอเค ไปก็ได้
โอเคโอเค
จะกระซิบทำไม
เออลืม โอ้โห อะไรวะไม่ตายได้ไง
เนี่ย ไหนคนเนี่ย
เราถอยกันดีกว่า ตัวนี้น่าจะตึง
ไปไป นี่นี่ ไป น่าจะอยู่ข้างบนเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ อยู่ตรงนี้ก่อนหรือยังไง เธอขึ้นไปเลย
โอเค โคตรแมน ไม่มีอ่ะ
ไม่มีปลอดภัย
ไม่มีใครเลย ดิ
ในอีก10คน เธอมียาเปล่า
มี
ยาไหมมียาไหม
มี
โอเคโอเค
กระซิบทำไม
เอาล่ะ ไม่เดี๋ยวศัตรูได้ยินไงพูดดัง ใช่ไม่ต้องเงียบ
ติงตองเหมือนกันเนี่ย
ๆดิ้ง โอ้โห ว่าเราติงตองฮัลโหล ก็
เออ
สมจริงนิดนึง
ก็เออไง ถ้าไม่พูดไม่ใช่อะไรนะง่วง
ควรนอนได้แล้ว
ซ้อมเป็นซอมบี้อยู่
เนอะ ซอมบี้เขาไม่นอนนะ
ใช่ไม่นอน
โอเคโอเค
โอ้
ตามมาตามมาตามมา
กำลังไป ให้ขึ้นไปลองก่อนเปล่า
อย่าเพิ่งใจเย็น รอข้างล่างก็ได้
กลัวเราตายเหรอ
ไม่เราต้องแบกไง มันต้องที่หนึ่ง มีคนด้านบน
รู้ได้ไงวะเนี่ย
ตาย เราฟังจากเสียงไงเมื่อกี้
ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ตอนนี้เหลือ2-2
สู้ๆนะ
มา
ต้องตามไปปะ
ตามมาดิ
ตามไปก็ได้เออไป
เราต้องขึ้นข้างบนละ มันอยู่ข้างหน้าเห็นไอ้วอลเปล่า โอเคเราจะแอบอยู่หลังหิน ตามมา
โอเค อันนี้เล่นในคอมเหรอ
ใช่ ยังไงมันวิ่งออกมาแล้ว
อุ้ย ล้มแล้ว
สวยน็อกเปล่า
เนาะเอ้ยล้มเออ
เออถูกต้องแล้ว
นั่นแหละ ไปเลยเดี๋ยวบอกให้ก่อน อ่ะโป๊ะโป๊ะ โอเค
นี่ที่หนึ่ง อ๋อฮะ ในที่สุด
ตาม
ตึงกับลงแรงอีก แอบมาตั้งครึ่งปี อ๋อฮะ